พี่น้องผมนะ มาต่อ EP 2 กันต่อไป ฆ่างัวปันพูดส่งท้ายปีเก่า สิต้อนรับปีใหม่ น้องนุ้ยมา มา มา อยากกินหม่องใด มาเลือกมาปาดเอา คือสิถ้าทีมงานเพิ่นจัดสรรให้บ่ การ เดี๋ยวสอบถามผู้ฮู้ การฆ่างัวปันพูดมันมีมาตั้งแต่เหิง
แต่โบราณหมดแล้ว
แต่โบราณพุ้นแม่นบ่ คำว่าปันพูดนี่คือหยัง
แบ่งกันไปกิน
แบ่งกันไปกิน ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่อ้วนของเฮาบอกว่าแบ่งกันไปกิน
อันนี้เหมือนที่กะละมัง
จักแล้ว ผู้บริหารจัดการเอาบ้ามีก็เต็มที่ก็ได้แบบนี้แหละที่เห็นนี่แหละ ซอยบ่สามารถสิซอยหยังได้หรอก คันบ่ได้ทีมงานเข้มแข็งนี่ โอ้ย ลำบาก จันที่ผู้จัดการโทรมาถามอีกแล้ว เอาไปผิดตัวอยู่บ่ว่าซั่น โอ้ยเนาะว่าซั่นเนาะ เออ ผิดตัวแน่แม่ ยังคิดอยู่เลยเนาะน่ะปอง <laughs> คันเอามาอีกตัวหนึ่งนี่ก็เคราะห์หนักแล้ว พานซื้อกูที่ย้ายไปแน่ว่าดูนี่วะ
ปืนติ เรียกลูกแขน โอ้ย
แต่ว่างัวมาแต่เขมรนี่ ลูกปืนเกี่ยว
หึ
งัวมาแต่เขมร
เอาคือว่าของพ่อมูลตัวนี้
ฮะ เดี๋ยวมีลูกปืนให้มาจากเขมร จากทางพุ่นตัว
ฮะ มีบ่หมอเย็น
มีนะ
เอ้า ผู้ใดยิงมันเอา
ยิงมาเลย
งัวมีลูกปืน มีลูกปืนเจ็บในตัว ผู้ยังสิก็ได้บ่เย็น โอ้ หมู่เจ้าได้กินงัวสงครามเดียว ข้าวเดียวเห็นบ่ เบิด เดี๋ยวตะปาด เว้ย บ่ถึงชั่วโมง ปานนั้นเราสิ 3-4 โมงแล้ว ข่อยบ่เชื่อเด้อ คันทีมงานแนวนี้ ใส่ละนำเฮา เดี๋ยวเฮาจังนำไปพุ่นพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจังนำไปพุ่น พุ่นเป็นตัว
เอ้ย ได้ก็บ่ซื้อไป ได้ก็บ่ซื้อเอ้ย
ได้บ่ถือแล้ว
ได้อันนี้มัน
มันมีหม่องแก้หม่องอ่อนเด้ แม่นบ่นะปอง
แม่น
อ๋อ
ได้บ่ถือ
ใส่ยาว
ยาว โอ้ ดีดีดี ลูกพี่ตัวนี้บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวัง ข่อยว่าสิพ้อยอยู่เด้นั่นก็ได้ มองต้นหน้าน่ะปองน่ะ เจ้าเชื่อบ่ นี่แล้วนี่ ตาเขืองนี่ สิบ่เป็นตาหยาบปานใด
เป็นคู่มันได้ยังค่อย
เอ้า มันก็
ขนนี่หยาบเลย
น้ำมีถัง
ถังพุ่นเด้ ทางหลังเฮาพุ่น
บ่ล้างว่าซั่น
บ่ล้างซั่นเลย
โอ้ เอาปานนั้นบ่เย็น
บ่ล้าง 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 อย่าไปล้าง อย่าไปถืกน้ำเอา
ปาโธ่ ห้ามถืกน้ำอีกต่างหาก สูตรใดนี่พี่น้องผม
สัน สันเอาไป โอ้
เขาสันแล้ว เราเฮ็ดออกมาดีเบิดแล้ว เจ้าสิบ่หมกเพียจักหน่อยบ่ มึง เดี๋ยว ว่ามีเฮ็ดให้เบิ่ง ใส่แล้ว ไปใส่แล้วฟุก หมกเพียพ่อใหญ่หนองยำจะค่ำก่อน หมกเพียพ่อใหญ่หนองยำจะเข้ากัน เอ๊ะหมกไว้ดอกพ่อใหญ่ นี่ เอา หมกเฮ็ดเห็น หมกเฮ็ดเห็น เอาทับ เอาสู้เข้าไป สู้เข้าไป
สู้เข้าไปเอา
สู้เข้าไป ข่อยเห็นในช่องดังๆ เขาเฮ็ด
หนังเขาเฮ็ดไว้ อบไว้
อบไว้โลดแม่นบ่ตาฟอง
แม่น แม่น สิออกมาแม่นสิฮ้อนนะ
มันสิฮ้อน มันสิแซ่บแม่นบ่
แม่นน่ะ
ทีเด็ดหมู่เจ้าแค่เบิ่งช็อตนี้หมู่เจ้าก็งึดแล้ว
อันนี้บ่ล้างบ่ได้คืนนี่ บ่ล้าง ทานโลด
คือกันน่ะ
แม่นบ่นี่ แม่น อย่าไปถืกน้ำ เปียกสิ
จังได๋ มันดูเดือดแท้หมู่เจ้าอย่าง
ล้างก็ไปล้าง มันว่าจากล้าง
ไปล้างน้ำสา
ฮะ
ล้างน้ำสา
สายยางหัก
บ่คันอยากล้างหลาย
ว่า
ล้าง
ปลากินก่อนแล้ว
บ่ใช่หัวขวานมันฟูกอยู่นี่ ไล่หาแต่เด้อันนี้ กำลังมาดู
มองแท้มองบ่แท้บ่ฮู้ฟูก บ่าวมีก็บ่ฮู้
นี่หัวยอหัวส่วนมัน อันนี้ก็หัวส่วนบ่
เออ เอา
นี่หัว
เอาว่ากันไป
คนละส่วนอันนี้ เออ
ว่ากันไป
นี่ส่วนหรือเปล่า
หึ
บ่ฮู้
เราตัดสอง
จังได๋
นะ
เราตัดสอง
มันหาบ่พออยู่นี่
เอาให้มันนี่นี่อ่ะ
ยังบ่ล้าง บ่ล้าง
เอาก็แล้วแต่ ก็ทีมงานว่าบ่ล้าง บ่ล้าง ตัวสิเป็นหยังเฮาก็
ไปล้างด้วยครับ ไปล้างเลย
อย่าไปล้าง มันบ่หอม
ถูกต้อง บ่หอม บ่หอม มันสิบ่ได้กินเพียเนาะนะปองเนาะ
แม่น
ห้ามว่ากินขี้ ห้ามว่ากินขี้ มันเป็นเพียงัว ใช้คำว่าขี้นี่บ่สุภาพ
บ่สุภาพ ก็หันบ่ใช่ หัวเข้าไปโลด
แม่นบ่
โอ้ ปีนหัวม่วน เสียกับห้วยจี้ดีๆ แจงใส่บ่ขี้เหล็กบ่นุ่งฟูก <laughs> จักแล้วเห็นไอ้ม่วนก็ไปนำเนาะ บ้านทื่อก็สงสัยนี่เอาไปหยังเสียกนั่น โอ้ เพียหลาย หลายอยู่ดอกเว้ย พ่อใหญ่ปอง เพีย
จะมัดเขาจอง
ยินเอาไว้นั่น
ทีมงานเฮาเบิ่งดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่ เด็กน้อยเขาก็มาซึมซับหาประสบการณ์เด้อพี่น้องเด้อนั่น เออ ส่วนผู้ใหญ่ก็มีประสบการณ์ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เบิ่งกัน
เออ นั่นล่ะ เออ
โอ้ นี่ล่ะที่เขาเอิ้นหัวหนัง นี่ของแท้แล้วมันบ่นี่บาดนี่ อันนี้คือจบแล้ว โอ้ ใส่กระสอบไว้เลย ใส่กระสอบไว้จังซี่บ่ อ๋อ อ๋อ จังซี่ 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 มีค่ากว่าหมู่แม่นท่อนนี้เด้อนี่ อันนั้นละสิได้ใส่ซี้นลูก สอบน้ำฟุกน้ำใดนั่นล่ะ สิได้ใส่ซี้นใส่ไข่ไป
ครับ พูดยังเลยไว้
จับบ่ จับมัน
นั่นล่ะ มันบ่มีเสียกจังซั่น
แม่น แม่นต้องสอบน้ำพานทื่อนี่ล่ะ สอบยูเรียนี่มันจังแม่น
โอ้ย มันปล่อยแล้วตัวนี้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
ไอ้คือเอาลงก่อน
ว่าบ่ได้
เอ้ย บ่ได้
คันมันลงไปแล้วมันก็ได้ยุ่นแล้ว คันมันลงแล้ว นั่น
ได้บ่
ได้ ลูกพี่เสื้อสีน้ำเงินเร่งแล้วเร่งอีกที่หัวหนัง
บ่ได้ดอก
เปลี่ยนสอบใหม่
ตัวนั้นมันตรงเลย
หัวหนัง หัวหนัง
มันบ่เข้าเลยมันคาสอบ
ยกขึ้นบาดนี่ เด้อ เอา มันสิไหลลงไปเลย
ผมไปยี่สอว่ามันได้แล้ว อันหมกนี่คือจังได๋ หมกไปใส่เนาะ บาดไปยี่ปองเอาไปใส่
นี่ มันได้กินหรือเปล่า
เชือกแล้วมัด
นี่ ให้สอเจ้า
ไปยี่สอ
สอสอ
เอาไปทิ่มแล้ว
ทำหน้าที่
มาไปยี่สอมาจัดให้แน่นี่ เออ มา มาลูกพี่ มาจัดให้แน่หมกไอ้พ่นเอา
เสียนดิ
บ่เคยจังได๋ ผู้อื่นเขาก็
นั่นบ่แวะบ่ แวะเนาะ เจ้าเอาไปเฮ็ดที่เก่าละแวะดิ
ผู้เฮ็ดเคียงในก็เฮ็ดไป
ตัวนี้ไปปาด
ไป เฮาสิอำลาพาจากพี่น้องไป ช่วงนี้อยู่นี่ เดี๋ยวไปขอหม่องแบ่งพูดเลยเด้อบาดเด้อ เดี๋ยวสิพาไปหม่องแบ่งพูดเลย
เอาขวดมานำเด้อกับนั่น เมียนให้เราเดี๋ยวนึง เอาโยกกันมานำน่ะ
นำไปเฮาพี่น้องบาด นำไป นำไป โอ้ ล่างพี่ นำไปเตียงเลย พวกเอานำมานำเด้อลูกเด้อ เอาถ้วยแก้วเด้อ เออ ถ้วยแก้วกับเขียง พวกเอามาตั้งไว้นี่โลด เดี๋ยวยายหนุ่ยเราสิกิน
ว่าอย่าเพิ่งมาทันลูกก็ได้
เฝ้าเป็นขาเป็นขาเลย
โทษไป
วางไว้ก่อนแล้วจังใส่สอบ ใส่สอบ ข่อยเอาสอบมาวาน 10 กว่าหน่วยอยู่นะ
จริงเด้บ่าวมี
ใส่บ่ครับ
ใส่เม็ดเยอะๆเลย
มันก็เต้นตัว นี่แหละมันสดนั่น เบิ่งเอาเด้อ เต้นบ่เต้นเบิ่งเอา
ใส่เม็ดคักอ่ะ เต้นใส่กองยาวเลย
โพดพวกบักม่วบักแตง เอฟซีผู้ถามมาเอาก็มาเอาเด้พี่น้อง เห็นบ่ นี่ล่ะขางัวใส่ปีใหม่ ผู้ถ่าเพิ่นก็ถ่าเด้ เพราะว่างัวน้อยเขาพอที่ปีแอบแอบแนวนี้มันหากินยาก นี่บ่ จังซี่บ่ เฮาสิห้อยนี่ โอ้ ห้อยปาดแม่นบ่ เสียกเขาก็สิบ่พอมีบ่ลูก
เสียกขาวห้อยเลย
ครับ ครับ เออ ได้เบิดแล้วลูก ไอ้เสียกเฟียง เสียกมัดเฟียงมัดใดเฮานั่น ได้เบิด
ผูกใส่งาให้
แม่น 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 แม่น
ผูกใส่งาครับ ยังหอย
เตรียมมาพร้อมเบิดแล้วตัวนี้
ก็คือบ่ใส่ขา
ฮะ ใส่ขาแบบใด
ใส่ขาตั้ง
มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ ที่เหลือก็เป็นการแบ่งพูดเนาะพี่น้องเนาะ บาดก็มาปันพูดปันเกือกัน พูดละพรานถือว่าเท่าใดบุนี่ พรานถือว่าพูดละหนึ่งใบเทา หนึ่งใบเทามันจั่งปันง่าย มันปันหมูแล้วว่า คันหมูหนึ่งใบเทาก็สอบป้านหนึ่งนั่นแหละมาใส่เอา บุ้ย เจ้าจัดก่อนหมู่ในอันซอยนั่น อันหมกไว้พ่อใหญ่หนองลืมแล้วบ่เนาะ หมกโพนไว้
บ่เหลือ เอาอยู่
มา เจ้าเหือหนุ่ย มาเปิดงานให้แน่ห่วย
อะไร
มันสดโพดไว้ข่อยย่าน
บ่ย่านดอกมา
มา มา มา
เปิดงานให้แน่นี่ ดีกว่าหมู่กับแม่ตับนี่แหละ
เอาขึ้นนี่เลย
จัดไป เออ เป็นลูกเข้มแข็งแทนตีไปเลย จัดไปนั่นละ
ย่านนี่หนังเนาะ
มีหยังบ่ นี่ นี่ บอกแล้วมันหวานคันสดนะ คันบ่ย่านหนุ่ยมันเห็นในกล้องนี่ดึกแล้ว เฮาก็ปาดนี่ล่ะ เฮาก็สิหอยปาดงามๆ เซามีแฮงกับพันยาพันใดไปพี่น้องผม จุ จุ ครับ
อย่าไปใช้ อย่าไปใช้
คนที่ว่าเขากินหลาย
มา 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 โอ้ย แฮงดีครับ แฮงดี คนได้เห็นท่าอื่นแฮงดี อิจฉาเฮาเสียผมน่ะปอง ผมเรียนรู้หม่องนี้มาหลาย ที่แรกก็บ่กล้าจังซี่ล่ะ พอเฮาเรียนรู้มาเรื่อยๆ เขาเฮ็ดเบิดประเทศ ตีแต่ว่ามีหลายบ่งัว เอา มันข้นดี มันข้นดี เอา เจอกัน EP หน้า EP นี้เอาไว้ซ้ำนี่ งัวตัวนี้ 10 คลิป ถืกไอ้หนูกูลด่าอีกแล้ว ไอ้แซมซักว่าไอ้แซบมากด่าอีกแล้วอะ เจอกัน EP หน้าพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับ ส่งท้ายปีเก่าขางัวปันพูดพี่น้องผม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เอา ตัวแรก ส่วนเฮาสิมีจักตัวค่อยว่ากัน มีอีกอยู่บ่ ใส่แล้วพ่อใหญ่ปอง มีอีกบ่ สิมีอีกบ่ คิดว่าตัวต่อไปมีอีกบ่
มีอยู่ สิมาขายอยู่อุบล
มีอยู่ว่าซั่น อ่ะ ตัวต่อไปเฮาก็ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ EP นี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน
ครับ มี
แก้ว จัดไป จัดไป
วันที่ 3 ครับ วันที่
ครับผม จวด
เนี่ยก็ยาวอ่ะ